สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะคะ เป็นวันยืดกล้ามเนื้อคลายเส้นนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามายืดเหยียดนะคะ คลายปวดหลังจากที่เราออกกำลังกายมากันเต็มเหนียวทั้ง สิบสอง วันกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนนะคะที่จะเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อที่จะคลายเส้นอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าท่าที่ต่ายจะพาทำในวันนี้นะเป็นการยืดกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยละค่ะ ลดอาการปวดตึงกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกายมาอย่างหนักได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียว เราจะมาเริ่มท่าแรกนะคะ มันจะเป็นท่าผสมระหว่างยืดกล้ามเนื้อและโยคะนะคะ ท่าแรกนะคะเป็นท่า downward dog ค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ยืดตัวขึ้นแบบนี้นะคะ พยายามถ่ายน้ำหนักนะคะ ไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง ถ้าใครเอาเท้าวางลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขย่งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักทีละข้างซ้ายขวา เอาเท่าที่ไหวนะคะ บางคนอาจจะตัวตึงมากนะคะ ไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะคะ นะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ยกขาข้างขวาขึ้น สูงๆนะคะ เสร็จแล้วงอ เอาเท้ามาวางระหว่างมือสองข้างนะคะ ยกตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ หายใจเข้าออก สักห้าลมหายใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนวางมือลงข้างเท้าแบบนี้ค่ะ แล้วเงยหน้ามองเพดานนะคะ ไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วกลับมาที่เดิมนะคะ รอบนี้เราจะชิปน้ำหนักมาที่สะโพกฝั่งนี้นะคะ ให้รู้สึกตึงบริเวณด้านหลังของขาข้างขวานะคะ เสร็จแล้วพยายามนะคะ กดสะโพกนะ เอ้ย ไม่ใช่กดสะโพก กดหน้าอกนะ ลงไปที่หัวเข่า ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อาจจะก้มหน้าลงด้วยก็ได้นะคะ คีย์ของเราเนี่ยไม่ได้ให้พยายามเอาหัวลงนะคะ แต่ให้พยายามเอาสะ เอาหน้าอกลงนะคะ มันจะรู้สึกตึงบริเวณนี้นะคะ ต่ายก็ตึงเหมือนกันนะคะทุกคน เอาแค่รู้สึกตึงๆนะคะ หายใจเข้าออก ห้าลมหายใจนะคะเสร็จแล้วกลับมาตำแหน่งเดิมนะคะ ดันตัวเพิ่มขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก กลับลงมาช้าๆ ทีนี้เอามือวางแล้วก็หันเงยขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ตามองไปที่ปลายนิ้วนะคะ ดึงน้ำหนักกลับมาที่สะโพกอีกข้างหนึ่งนะคะ ยืดขาด้านหลังของข้างขวาอีกนิดนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ข้างนี้จะได้เยอะขึ้นนะคะ ได้เริ่มเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น อ่า สุดท้ายนะคะ ยืดกลับขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออก แอนไปเท่าที่ทำได้นะคะ มือมากลับมาที่หน้าอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออก บีบตัวเอาข้อศอกคัดวางขานะคะ หลังจะดังแกรกเลยนะคะ เป็นการปลดล็อกนะคะ บริเวณเอวของเราด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาช้าๆ ทีนี้เราจะดึงขากลับนะคะ ดันตัวขึ้น หายใจเข้า ใส่ หย่อนขาทีละข้างนะคะ หายใจออก ยกขาข้างซ้ายขึ้น ยืดขึ้นไปนะคะ เท่าที่ได้ เสร็จแล้ววางมาระหว่างมือสองข้าง วางเข่าลง วางปลายเท้าลง ยกตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออก กลับลงมาช้าๆนะคะ วางมือข้างฝ่าเท้า บิดตัวขึ้นไป มองไปที่เพดานที่ปลายนิ้วชี้ของเรา หายใจเข้า หายใจออก กลับลงมาช้าๆนะคะ ดันชิปน้ำหนักมาที่ก้นฝั่งนี้นะคะ ให้ตึงบริเวณด้านหลังของขาข้างหน้านะคะ เอามือวางตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าดันไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าใครไม่ไหวนะคะ กดหน้าอกลงไปให้ใกล้เข่ามากที่สุด เอาแค่ตึงแต่ไม่ปวดไม่เจ็บนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปข้างหน้า ดันตัวขึ้นเท่าที่ได้นะคะ ยืด หายใจเข้า หายใจออก เอามือกลับลงมาวางที่ข้างฝ่าเท้าด้านใน ดันตัวแหงนหน้าขึ้นมองที่ปลายนิ้ว หายใจเข้า หายใจออก กลับมาตรงกลางนะคะ ชิฟน้ำหนักมาที่ขาอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ยืดขาหลัง ยืดด้านหลังของขาหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ กดตะอกลงให้ติดขามากที่สุดนะ หายใจเข้า หายใจออก กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ ปลายเท้ากระดกขึ้นนะคะ กลับมาด้านหน้า อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ยกตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เอามือมาที่หน้าอกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก บิดมา โห หลังไต่ดังแกรกเลยนะทุกคน ให้ข้อศอกอยู่ด้านนอกของต้นขาแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาตรงกลางนะคะ ดันตัวขึ้น หยันขาไปมา เอาตัวลงมาพักที่ท่าชายโพสนะ หายใจเข้า หายใจออก ยืดมือไปให้ไกล แต่ขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะคะ เริ่มร้อน จากนั้นดันตัวกลับขึ้นมาท่า Downward Dog เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะทำท่าจิ้งจกกันนะคะ ทุกคนยกขาข้างขวาขึ้นสูงๆ จากนั้นยกขาขวามาวางที่ข้างฝ่ามือด้านนอกแบบนี้ ตั้งลงไป เอาเท่าที่ได้นะคะ ใครได้แค่นี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใครได้เพิ่มนะคะ ให้ใช้ข้อศอกดันขาข้างขวาออกไปแบะๆ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้จะยืดทั้งหมดเลยนะคะ สะโพกทั้งด้านหน้า ต้นขาทั้งด้านใน เป็นการเปิดสะโพกดีมากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายเล่นขานะคะ เยอะๆ ยกเวทเยอะๆ แล้วยังไม่เคยยืดนะคะ ท่านี้ช่วยผ่อนคลายได้ดีมากๆ ถ้าใครไปได้อีกนะคะ วางท่อนแขนลง ใครไปได้อีกงอขาขึ้นมาจับที่ปลายเท้าดึงฝ่าเท้ามาชิดนะชิดสะโพกชิดก้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยืดต้นขาทางด้านหน้าของข้างซ้าย กลับไปช้าๆ ดึงขากลับมา ท่าชายโพ Downward Dog ยกขาซ้ายขึ้น วาดขึ้นไปเสร็จแล้ว วางที่ข้างฝ่ามือข้างซ้ายข้างนอกนะคะ อันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ จากนั้นใช้ข้อศอกนะคะ ดันขาออกไปเท่าที่ไหวค่ะ ใครได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อย่าฝืนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เมื่อเริ่มเกร็งสบายแล้วนะคะ ลองวางข้อศอกข้างขวาลงกับพื้นนะคะ ใครลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ใครไปได้อีกนะคะ งอเข่าข้างขวาขึ้นมา ใช้มือไปจับดึงส้นเท้าติดก้นไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก เอาเท่าที่ได้นะคะ กลับมาช้าๆ วางขาลง ดึงขากลับ กลับท่าชายโพส หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะ Pigeon Pose ยืดกล้ามเนื้อ Piriformis นะคะ บริเวณสะโพกนะคะ ดันตัวลุกขึ้น ยกขาข้างขวาขึ้น เสร็จแล้ววาดขึ้นมา เป็นรูปเลขสี่แบบนี้ วางเข่าซ้ายลง วางสะโพกลงค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้อันนี้ ให้ขานี้ตรงขึ้นมานะคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ ขอเพียงแค่ว่าให้สะโพกของเรานะคะ อยู่ในแนวระนาบเดียวกัน อยู่บริเวณนี้ก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เอี้ยวไปข้างขวานิดนึง เอี้ยวไปข้างซ้าย กลับมาตรงกลาง ค่อยๆไต่มือเลื่อนมือไปข้างหน้าช้าๆ วางข้อศอกลง ยืดมือไปเท่าที่ได้นะคะ วางหน้าผากลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เลื่อนมือกลับมาช้าๆนะคะ เปลี่ยนขากลับมาที่เดิมนะคะ ดึงขากลับ กลับท่าชายโพส ดันตัวขึ้นนะคะ Downward Dog สายขาทีละข้าง ตอนนี้ขาเราน่าจะตึงลดลงแล้วนะคะ ยกขาซ้ายขึ้น พาดขึ้นมาข้างหน้า เป็นเลขสี่แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้สะโพกอยู่ในขนาดระดับเดียวกันแบบนี้ ดันเอาไว้ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ หายใจเข้า หายใจออก เอี่ยวมาทางซ้ายหน่อย เอี่ยวมาทางขวา กลับมาตรงกลางนะคะ ไต่มือไปข้างหน้าช้าๆ วางข้อศอกลง ถ้าไปต่อได้ ยืดแขนไปข้างหน้า วางศีรษะลง หายใจเข้า หายใจออก กลับขึ้นมาช้าๆ กลับมาสู่ท่าตั้งคลาน Downward dog ขึ้นไป จากนั้น ลงมาช้าๆ ดันหลังขึ้น ค้างไว้ท่านี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาท่าตั้งคลาน ต่อไปเราจะนอนหงายกันนะคะ ยืดกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ piriformis แล้วก็บิดลำตัวนะคะ เอาขาไขว้กันเป็นเลขสี่ ช้อนมือเข้ามาในรู แล้วกอดขามาให้ชิดอกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เท่าที่ได้นะคะ ตึงแค่ไหนแค่นั้น จากนั้นไม่ต้องเอาขาออกนะคะ บิดลำตัวลงมาฝั่งซ้าย แขนอีกข้างติดพื้นไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาสู่ท่าเดิมนะคะ ไขว้ขาอีกข้างนึงขึ้น สอดมือเข้าไป ดึงขึ้นค่ะ ให้เข่าชิดอก เอาเท่าที่ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาขาออกนะคะ บิดกลับลงไป ใช้มือฝั่งขวากดเข่าให้ลงติดพื้น อีกข้างหนึ่งติดพื้นไว้แบบ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาช้าๆนะคะ ตะแคงตัวลุกขึ้นนั่งนะคะ จากนั้นงอขาข้างนี้ไว้ เหยียดขาข้างนี้ไว้ เอื้อมไปนะคะ จะยืดด้านหลังฝั่งนี้แล้วก็แฮมสตริง สลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ งอเข่า ใครได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ไม่เป็นไร จะรู้สึกตึงบริเวณนี้ กลับมาช้าๆ ทีนี้เรามายืดกล้ามเนื้อหลังด้านบนกันนะคะ ตั้งคลานไว้แบบนี้นะคะทุกคน สอดมือเข้ามาให้ไกลที่สุด แล้วนอนทับลงไปที่หัวไหล่ตัวเอง จนรู้สึกตึงบริเวณสะบัก เอามือเอี้ยวมาแตะ จับขาด้านในไว้ หายใจเข้า หายใจออก กลับมาช้าๆ สลับไปทำอีกข้างหนึ่ง ตั้งคลานเอาไว้นะคะ สอดมือเข้าไป ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน กางแขนไปข้างๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมือนี้เอาไว้ข้างหน้าอกนะคะ งอเข่าชันเข่าขึ้น แบบนี้นะคะ จะยืดบริเวณหัวไหล่ทางด้านหน้าของแขนขวานะคะ ใครที่เอามือไปไว้ข้างหลังได้ ได้ก็เอาไปเลยนะกลับมาช้าๆนะคะ กางแขนนี้ออกไปค่ะ ดันตัวขึ้นมา กลับมาช้าๆ เอาแขนมาสวนกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดคางลง สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ กดคางลง ดันตัวลุกขึ้นนะคะ คุกเข่าลง กลับสู่ท่าชายโพสนะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการยืดกล้ามเนื้อทั่วตัวเพื่อคลายอาการปวดตึงจากการออกกำลังกายทั้งหมดที่เราสะสมกันมานะคะ เป็นยังไงบ้างคะทำแล้วรู้สึกสบายตัวไหมคะ ถ้าสบายตัวนะคะ ฝากบอกคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ อยากได้ท่าอะไรเพิ่มเติมบอกต่ายได้เลยนะคะ ต่ายจะหามา ทำไว้ให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ต่ายทำวิดีโอใหม่ๆมาลงให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย